ว้าว พี่น้องสุขสบายดียามสวยๆพ่อแม่พี่น้องจ้ายามเที่ยงเนาะ
สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลุง
ว้าย
สวัสดีป่าลุง
บ่ได้เอาดอก <laughs> บ่เอ้ยปิดตา <laughs> บ่ได้เอาดอก
สบายดีเด้อทิน อืม
สบายดีบ่
มื้อนี
เออเอ้อ
หัวหน้าสิพาเด็กๆไปเที่ยวสวนน้ำพี่น้องจ๋า เราอะบ่อยากไปปานใดดอกบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย ค่าเข้าสวนน้ำก็สามสิบพันกีบพี่น้องเอ้ย อันนี้สามคนทั้งแม่ทั้งลูก น้องดีแท็กก็มา
เก้าสิบ
ดีแท็ก
สวัสดีป่าลุง
ครั้งแรกที่ดีแท็กสิได้ขี่รถหัวหน้ามาขี่รถบ่าวบอยมาพี่น้องเอ้ย
เฮาคือกันนั่นแหละครั้งแรก
เพิ่นน่ะย้านเมารถเราก็เลยบ่อยากให้มา ก็เลยว่าเออเพิ่นสิมานำว่าซั้น
สบายดีป่ะลุง
เบิ่งบักขี้ไคนี่เบิ่งบักขี้ไคน้อยนี่หึน้องดำย้อนไปแล้วเทื่อหนึ่ง
เคยไปแล้ว
อืมม่วนบ่
คันคันสิขี่รถเจ้าก็บ่ไหว
บ่ไหว
เหม็นแห้ง
<laughs> ไปมื้อไปบ้านทันใจน่ะบ่ไหวบ่ มันเป็นจั่งใด
แอร์มัน
มันร้อน <laughs> แอร์เหม็นบ่ล่ะ
แอร์มันก็เหม็นเขา แอร์ แอร์บ่เย็นนะโอ้ยร้อนร้อน
เนี่ยเออ เดี๋ยวแม่ถูกเลขก่อนสิไปให้เขาเติมน้ำยาแอร์เดี๋ยวสิเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็รอน้องสาวหล้าเพิ่นเข้า
มันเป็นไฟ
นี่รถมันขึ้นได้เด้อ
เข้าธนาคารกับบ่าวบอยพี่น้อง
ตึงเด้อคันนี้
เบิ่งนั่นนี่
แพตตี้เราก็ได้เห็นแต่โดนบ่ได้เห็นกันแต่โดนเอ้อไอ้แคนสิต้องผมหล่อเด้อไอ้แคนดำนาแล้วแหละ
มาเทียเคยดำมาซะ
บ่แคน แคนเอ้ยดำนาแล้วล่ะบ่ยังจักไร่ยังหลายไร่เติบ
ไป
เจ้าน่ะดำนาเป็นอยู่ฮะ เป็น โอ
เอวแง่เต้า
้อิหยัง
เอวเต้า
โอ้ย จั่งมันก็ตาย แค่ว่าแง่ตำเหล็ก เดี๋ยวจั่งเราสิถ่ายภาพบรรยากาศรวมๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ครั้งแรกที่สิได้ไปเห็นพี่น้องเอ้ยจนเฒ่าเนาะ
เจ็บลิ้
เกิดมาจนเฒ่ายังบ่ได้เห็นเที่ยวสวรรค์ยังบ่ได้ทั่วซ้ำพี่น้องเอ้ย
เจ็บลิ้คุณเจ้า
สวัสดีพี่น้อง
กระจอกนะเราเป็นมือคนนั้นเลย
บ่บ่ฮ้อน
หิวข้าวแล้วพากันหิวข้าวแล้วนี่บ่ลูก
ไปมือนะลุงจีน้อยชื่อโทรศัพท์เพราะ
หิวแล้วอีหล่าหิวแล้ว อ่า เดี๋ยวจักบ่าวบอยสิพาไปกินข้าวอยู่ไสน้องแคนน้องตี้ได้หิวแล้วหิวไปแล้ว
เจ็บเด้อ อันนี้ เจ็บขนาด
พากันหิวข้าวไปแล้วน้องมินี่ได้หิวข้าวอยู่ลูกหึ
อยากกิน
สวัสดีป่าลุงแล้ว
สบายป่าลุง
ส่วนเออทินตั้งแต่อยู่บ้านปังโหเทนเด้อเทนน้องฮิปสิพาไปเล่นสวนน้ำว่าซั่น ได้ไปเทื่อหนึ่งแหละยังอยากไปอีกอยู่บ่เอ้ยเหงือกหัวเฮ้ยเฮ้ยมาหน่อยมึงเอ้ยมาฮอดแล้วก็หิวพี่น้องเอ้ยเล่นบ่ได้พี่น้องจ้ะครั้งแรกในชีวิตพากันหิวข้าวพี่น้องมาสั่งกินซะก่อนสวนน้ำสุรินทร์สุขพี่น้องจ้ะดีแท็กห้ำแหล่ดีแท็กห้ำแหล่น้องดำจักไปอยู่ทางใดแหละสูคือบ่เห็นละสูคือเห็นแต่บักดำผู้เดียวนะสูโอ้กว้างเติบพี่น้องเดี๋ยวสิพาหล่อนะพี่น้องเนาะด้านผู้จะเป็นห้องบอลเด็กน้อยเนาะพี่น้องอันนี้แถวนี้มันเพียงคอพี่น้องเอ้ยดีใจพี่น้องได้มาเบิ่งมาเห็นแต่ย่านบ่ได้ลงอยู่พี่น้องเอ้ยไพ่ทิพข่าวใหญ่พี่น้องผู้โอ้ทิพ <laughs> มาสวรรค์นะพี่น้องมาชวนน้ำสุริสุขไพ่ทิพข่าวหอบสวรรค์พี่น้องเอ้ยผู้ลังก้นกันหนางอ
มาดิพี่น้องอยากลง
อยากลงพี่น้องเอ้ย
ทุกคนกินข้าวแล้วอยากพากันลงนี่เนาะลำพันกินเนาะ
เฮาพาบ่ทันกินเพิ่นบ่กินในรถแหละ
โอ้ย
อันเด้พี่น้องกับข้าวพี่น้องจ้ะจานเท่าใดเด้เนี่ยข้าวคือน้อยแท้ได้สิอิ่ม <laughs> ยกไปอ่ะยืนกินอยู่ผู้ลูกมันเปียกโต๊ะน่ะเออไปยืนกินอยู่ผู้ลูกมันแดดมันเปื้อนโต๊ะเขาเจ้าน่ะอืมพี่น้องจ้า
เราไปทางเพราะว่า
บาวีอัด
งาม
เล่นไล่จนหิวโหโห
ไปหิวมาทำไม
ไปไปลุง
จักหิวมาแต่
ให้สบายดีปะ
เอกซ่องเอกซ่องบ่าวบอย
สาย อืมพระเอกซ่องอันนี้หน้าตาพระเอกซ่องเบิ่ง
เออ
แม่นแล้ว
เป็นอันนี้เนาะ
ไปตกงาน
พระเอกตกงาน
อืม
แปลงได้เขาก็บ่หับ
อ่า
เอาเด็กๆแปลงได้ไปเลยอืมมึงเด้อหันเด้อพงเด้อกูบ่ได้ซื้อไปเด้อ
มันก็ขืนมาเนี่ยเฮ้ยไปเบิ่งกูซ่าเฮ้ย
อืมมึงดูพี่น้องเลยมีแต่ไปเบิ่งผู้ชายเออตะกี้ทั้งนี้เขาให้เล่นทั้งนี้สู้เขาปิดวิคือเป็นตะเล่นทางนี้น่ะตะยันพลาดว้ายว้ายอู้ยอุ้ยคือเป็นตะเล่นทางนี้น่ะ <laughs> เราสิน้ำก่อนเราสิน้ำก่อนกูมาพี่น้องเฮ้ยเช้าจะมาถึงข้าวด้วยแล้วมาบ่ได้พลาดบ่นี่นะสู อืมเลิกก็อยู่ลุ่มนะ เพียงได้นะได้เพียงเอิกเขาน่ะ อืม เป็นตะเล่นนะดิพี่น้อง ม่วนบ่อยล่ะ โดยแต่ว่า
อันนี้มันใสดีนะป้าเนาะ
แม่น ลงไปวางพูนขึ้นมาเล่นยังไงนี่นะ ฮะ
เปิดเป็นคลื่นน้ำ
อ๋อเห็ดเป็นคลื่นเป็นคลื่นโธ่ มันก็งามเลยเนาะ น้ำคือบ่อยากเย็นวะ น้องจ๋ามินนี่ โหย บ่ได้ลงนะพี่น้องเอ้ย เขาลูกพาลานมาลงเขาเขาทงไงเขาก็ติบข่าวใหญ่พี่น้องเอ้ย สวนสุรินทร์สุข จะแม่นหนาเคี้ยวปุ๊บปุ๊บ ผูทงกับกองละหนึ่งละหนึ่ง หินคือบ่ลงบ่
มันหลบสุดเนี่ย มันเป็นยังไงวะ สวนกับพอดีเล่นพี่น้องบ่นอนบ่ใหญ่
แม่นพอดีเล่น บ่ลงขี้ข้านไปบ่มีเงินไปซื้อส่งบ่ได้ถือส่งมา บ่ได้ถือส่งมา
มันกระหนังข้างนอก
บ่มีเงิน โอ้ย
หนังคือกีเนี่ย
ให้แดดเผากูไม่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  ขึ้นตะน้องน้ำเลยเคยลามาบ่ฮอดบ่ได้เล่นน้ำคือป้านะ <laughs> ก็หันเขาเล่นเบิร์ดมาสิบเอ็ดชีวิตพี่น้องเอ้ยบุญบ่ฮอดบ่ได้ลงนะ <laughs> คิดฮอดงัว <laughs> ว้ายทำอะไรกันน้องแคนทำอะไรอ่ะว้าย ว้าย เอาทองยางเขามาใส่สุดเปียกอยู่บ่ อย่าออกมาไม่โป้อยู่นะ จิตเมื่อแหละบานนี้พี่น้องเอ้ยเดินทางเมื่อละ กลุ่มใส่กางเกง ไปแก้ออกลูกส่งเปียกนะแก้ออก
หมุดน่ะ
เด้เด็กหน่อยนะบุรุษประแคนแห่งแดงสู
โว้ยบัวแดงจะได้หมุด
อีแพตตี้อีกทินน้องมินนี่ผู้พากันตาแดงผู้ผู้กระทินกระแดง
ทั้งหมดหมื่นตา
หมด <laughs> หาหมดมื่นตาป้าก็น้องเคยนะมาบ่ฮอดสวนน้ำบุญบ่ฮอดบ่ถึงพี่น้อง
ย้อนอยากลงเห็น
งอกอีก ผัดป้าสิเผาทงให้ผัดวัน
ไปเนาะ
ผัดบ่ป้าเพิ่นนั่น
โอ้ยน้ำฮ้อนมานี่
อ๋อมันคือห่อนเฮ้ย หามเอาใส่ถุงยางเด้อส่งเสื้อเปียกกันเด้อ ยิ้มมา เดินทางเมื่อไปแวะตลาดใช่แหละพี่น้องแล้วเบิ่งนำกันเนาะบรรยากาศก็ได้ ครั้งแรกที่ได้มาเนาะพี่น้อง มาจอดอยู่ตลาดเซโนพี่น้องก็สิ
มาก็ไม่เอาเนาะได้ก็เนาะ
มีสองตลาดว่าซะ จักสิพากันไปซื้อหยังดอกพากันย่าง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 ตามหลังกัน พาลูกพาเต้า มาเข้าในเมือง บ่าวบอยพาพาเลาะหาหารรถถีบพี่น้องเพิ่นสิซื้อไปให้ไผแล้วยังบ่รู้
ห้ามให้ดูขอสิ เอาหันไหม
โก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  รถเด้อรถเด้อลูก ขึ้นจากสวนน้ำสองโมงกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็น่าสิสามโมงสามโมงกว่าแล้วล่ะ ในรอบหลายเดือนเนาะพี่น้องในรอบเป็นปีผู้จังเฮามา ย่างตลาดเซโนเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวมีแต่แนวกินเลยตอนนั้น
อืมก็อยากได้แนวกินน่ะอ้าวหำแหล่มาพอได้ขี่รถถีบ
ถึงใจสิขี่รถถีบเมื่อเนาะ ขี่รถถีบเมื่อสองคน
จบดีจบดี
จักสิไปตายถิ่มเขียวอยู่ไสแล้วเขาสิเหยียบ <laughs> เออเผื่อสิฮอด
ตรงเนี้ย
มื้อเช้าจักฮอดหรือบ่แหละ มาว่าซื้อรถถีบไปเซอร์ไพรส์ไผพี่น้องเอ้ย ตัวป่วน <laughs> มาแล้วเพิ่นให้ยืนท่า เอาขึ้นสิหน่อย มีแนวมัดอยู่บ่ล่ะ บักดำไปเอิ้นเขา เอิ้นรถสิบล้อเฮ้ย
กินมองค่ะ
เมื่อไหร่ก็ซื้อปลาแดกเมื่อฝากเขาแม่พี่น้องเอ้ยเออปลาแบปลาแดกอยู่กิบอยู่ตลาดหนา
แค่นี้มองค่ะ
อีหยังอีหละกินข้าวอีหละ บ่ไปไปหิวข้าว ขอบคุณทุกๆท่านขอบใจคนพามาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณหลายๆ
กินบ่ข้าวนะ จ่ายค่าน้ำมันกูมา
สบายดีโอ้ยเลขก็บ่ถูกเนาะบาด
ตีน้ำบ่
ถือเลขถือเลขก็เด้อ
เออ